ปาดฝนตกโคบๆอีกแล้ว น้ำเลยมันสิลงบอลแล้วนะพี่น้องบ่แม่นมันสิขึ้นไปอีกตี ตอนเช้า วันที่สองนั่น สิบจุดห้า เมตร ตอนเย็นลดลงเหลือสิบเมตร วันนี้ฝนตกอีกสุมจะวามสิขึ้นหรือสิลงเอาคืนนี้นะเอา โอ้ย บัวหลวงเป็นจะได้วังสะพุงเป็นจะได้เว้าสู่ฟังแน่ โอ้ยพี่น้องอันนี้บรรยากาศในเมืองในตัวเมือง ฝนตกโคบๆเลย โอ้ยสู รถ
ออกไฟฉุกเฉิน
ไฟฉุกเฉินแล้วรถเก็บขยะ รถใหญ่โอ้ยฝนตกก็ได้เก็บขยะสู่ตะลิตนจัง อือหือตกหนักจังเลยพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นตกธรรมดาเด้อตกหนักเด้อนี่เด้อ นี่นะ โอ้ย มันสิลงบ่ละน้ำนะบ่แม่นสินักไปนะปั่นกุหลาหาปักนนตี โอ้ยฝนตกฝนหลง ขับรถขับลาก็อย่าขับเร็วเลยเด้อพี่น้องเด้อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยากยากดีเกิดอุบัติเหตุตอนฝนตกเนี่ย ว้ายสิลงรถไปเบิ่งกันกันน้ำฝนเปียกงอนยอดบัดนี้เกิดบาดเกิดแพ้เกิดแค้นหักขาหักแข่งลงเบิ่งกันยากบัดเนี่ย สนานอย่าขับเร็วหลายค่อยไปค่อยมา ค่อยเห็นหลังคันแล้ววืดวืดวืดฝนตกปานนั้นก็วืดวืดวืดโอ้ เว้ยเฮ้ย แต่ยานอุบัติเหตุแหน่ เห็นว่ากระไดเนาะเฮ้ย คนขับรถถึงถนนกระยานเจ้าขี่เร็วไรกระได เอาบ่สนเพิ่นเพิ่นก็มาสนเฮา ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อด้วยหลักและเป็นห่วงว่าฝนตกแต่ครบๆสี่แยกใหญ่สี่แยกสลักกลางนี่นะ ยังไม่หยุดเลย จะครึ่งชั่วโมงแล้วฝนยังไม่หยุดเลยตกแรงอีกต่างหาก เอาเลยเว้ย รอบนี้จะท่วมกี่วันเว้ย อย่าเฝ้าล้างบ้านเถอะพี่น้องอย่าเฝ้าล้างบ้านเถอะ มันบ่ทันเร็วเถอะ มันสิตกอีกอยู่เนี่ย ผู้ลังคนน้ำลงแล้วก็พาล้างล้างบ้านแต่ไล่ไล่คนก็บ่ทันลงเท่าหรอก เพราะว่ามัน น้ำเลยมันยังสูงอยู่ ทางนาบอนทางฟากเลยทางติดต่อ ค้อนแดง บ้านผู้ใดท่วมก็อย่าเฝ้าล้างเถอะ <laughs> มันเสาตกดีๆก่อนมันสั้นมันสิได้ล้างไล่เทีย โอ้ยเนาะ ตกอย่างกระดอกกระเดีย เดือนกันยาแล้วแมนโลดพี่น้องนี่นะ ปีสี่ห้านั้นวันที่เขาได้ว่าวันที่เก้ากันยาที่ ท่วมคักท่วมแน่ก็ปีนั้นนะ โอ้ยปีนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ ไปคิดว่าน้ำสิลงวันนี้เห็นฝนหานี้ลงมานบ่ลงแล้วเนี่ยมันสิขึ้นเป็นน้ำแล้วเด้อพี่น้อง